สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันนะครับกับช่อง Bank Pahin นะครับ วันนี้ผมนำพัสดุมาแกะให้ท่านผู้ชมรับชมพร้อมกันนะครับ ว่า ผมได้ เช่าอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 กล่องด้วยกันนะครับ เรามาแกะกันทีละกล่องเลยนะครับ กล่องนี้นะครับส่งมาจากปทุมนะครับ ขอเป็นไปรษณีย์ก่อนเลยนะครับ กล่องนี้ส่งมาจากปทุมนะครับ ข้างใน น้ำหนักเบามากนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนว่าเป็น เหรียญหลวงพ่ออะไรนะครับ ด้านในจะมีทั้งหมด น่าจะเป็น2เหรียญนะครับ อาจจะแกะยากนิดหนึ่งนะครับ ต้อง โอเคครับ และ ชิ้นแรกที่มาจากปทุมนะครับ เป็นเหรียญเมตตานะครับ ห่อมาอย่างดีเลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นเหรียญเมตตา สวยงามนะครับ เป็นเหรียญเมตตาของ หลวงพ่อเพิ่มนะครับ วัดป้อมแก้ว เหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะครับ มาดูเหรียญต่อไปเลยนะครับ เหรียญที่2ของพัสดุกล่องแรกนะครับ เป็นเหรียญเมตตาเหมือนกันนะครับ เช่ามาทีเดียว2เหรียญเลยนะครับ อันนี้ นี่นะครับ เหรียญเมตตาเนี่ยสวยงามมากนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองซูมเข้าไปให้ดูชัดๆ นี่ขนาดเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงยังมีความสวยขนาดนี้เลยนะฮะ ถ้าเป็นเนื้ออื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ พัสดุนี้ได้แกะสดๆเลยนะครับ ไม่ใช่ ไปห่อแล้วก็มาแกะให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ1กล่องนะครับ กล่องที่2นะครับนี่นะครับยังไม่มีรอยแกะใดๆนะครับ กล่องนี้ส่งมาจาก วังทองหลางนะครับส่งมาจากกรุงเทพนะครับ เรามาแกะดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นอะไร ด้านในเป็น ผ้ายันนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เป็นผ้ายัน หลวงพ่อเพิ่มนะครับ คือช่วงนี้ผมก็จะเช่าหาแต่ วัตถุมงคลของอยุธยานะครับเป็นหลักนะครับ ช่วงนี้ รู้สึกอยากจะ กลับมาเช่าพระ บ้านนะครับโหผืนใหญ่มากนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูกันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอไปกล่องต่อไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา คลี่ให้ดูชัดๆนะครับ ว่าความใหญ่ของ ผ้ายันอันนี้ใหญ่ขนาดไหน มาดูกล่องต่อไปเลยนะครับกล่องนี้ส่งมาจาก สายไหมนะครับกรุงเทพเหมือนกันนะครับ กล่องนี้ส่งจากสายไหมไม่มีรอยแกะใดๆนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็น พระองค์เดียวนะครับ กล่องนี้นี่ได้แบบพร้อมเลี่ยมมาเลยนะครับ เป็นเสมา สารพัดดีนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นเสมาสารพัดดี เนื้อสำริดนะครับ ของหลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงครามนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมก็ทำคลิป แนะนำไว้แล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับเหรียญนี้ดี ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่า คุณบอยท่าพระจันทร์นะครับมาเป็น ประธานปลุกเสกนะครับ ร่วมสร้างกับทางวัดนะครับเพื่อนำเงินนะครับเป็น ส่วนหนึ่งเป็นค่ารักษาพยาบาลของหลวงพ่ออุดมนะครับ ก็น่าเก็บสะสมนะครับ สวยงามนะครับรายละเอียดเหรียญรุ่นนี้ ไปต่อกับกล่องที่4เลยนะครับ กล่องที่4มาจากนนทบุรีนะครับเขตปากเกร็ดนะครับนี่ยังไม่มีการแกะนะครับ ผมจะมาแกะแล้วก็ดูไปพร้อมกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมก็คลิปนี้ผมก็อยากจะให้ ดูนะครับว่าช่วงนี้ผม เน้นเก็บสายไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่า ตอนนี้พระก็เยอะไปหมดเลยนะครับไม่รู้จะเก็บอะไรถูก ตอนนี้ผมก็เลยย้อนกลับไปเก็บ พระ ปีเก่าหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นพระอยุธยาซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนอยุธยานะครับ การเก็บพระของผมนะครับก็ ถ้า พี่ๆเพื่อนๆชอบนะครับก็ ทำเป็นแนวทางการเก็บสะสมพระได้นะครับ ก็ไม่ห่วงนะครับ เราก็ช่วยแชร์ความรู้ความเข้าใจกันไปนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญเมตตานะครับเหรียญเมตตาเหมือนกันเลยนะฮะ ช่วงนี้ผมชอบหลวงพ่อเพิ่มมากเลยนะครับหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับตอนนี้ เพราะหลวงพ่อรวยนี่ผมพูดตรงๆนะครับผม อาจจะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะราคาสูงมากนะครับผมก็เลย ย้อนกลับมา เก็บหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับ หลวงพ่อเพิ่มนี้หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ เก็บหลวงพ่อเพิ่มนี่ก็เหมือนกับ ได้ หนึ่งในเกจิชุดรวยเพิ่มพูนนะครับ มีชื่อเสียงมากนะครับของอยุธยา นี่นะครับนี่เป็นเหรียญ เมตตานะครับเป็นเหรียญที่3นะครับ คือชอบมากนะครับเลยเก็บมาเดี๋ยวผมจะให้ ท่านผู้ชม ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมเก็บเหรียญหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนรุ่นไหนบ้าง นี่จะเป็นกล่องสุดท้ายนะครับเป็นกล่องที่5นะครับ กล่องที่5ได้ มาจาก สกลนครนะครับโหมาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยมาจากสกลนคร ข้างในจะเป็นอะไรนะครับเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็เช่ามาเยอะนะครับก็เลยจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเช่าแต่เนื้อล่างๆนะครับเพราะว่า เรายังพอเก็บไหวนะครับ กล่องสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญ สักครู่นะครับ โอ้ห่อมาหนาแน่นมาก สักครู่นะครับเดี๋ยวจะให้ ชมนะครับ กล่องสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญชนะมารนะครับ เป็นเหรียญชนะมาร ของหลวงพ่อพัดนะครับเหรียญชนะมารนี่ของหลวงพ่อพัด อันนี้ผมก็ได้ทำคลิปแนะนำไว้แล้วก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะครับ นี่พี่เขาซีนมาอาจจะซีนมาให้ อาจจะใช้ซีนเขาเองนะครับไม่ใช่ซีนจากลุ้นเนื้อแน่นอน เรามาชมกันนะครับว่าข้างในเป็น เนื้ออะไรนะครับที่ผมได้ เช่ามานะครับ เห็นขาวๆอย่างนี้เหมือนเนื้อเงินกันใช่ไหมล่ะครับ เนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อ ชุบเงินนะครับ เป็นเนื้ออาบเงิน ถ้าเป็น สายหลวงพ่อพัดนี่จะเรียกเนื้ออาบเงินนะครับด้านข้างนี่จะเป็นทองแดง ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ เลขสวยนะครับเลข242นะครับ เลขสวย เหรียญนี้ก็ ถือว่าสวยงามนะครับจมูก 100% นะครับ เหรียญชนะมารนะครับด้านหลังนี่รายละเอียด สวยมากอะโคตรสวยเลยในความรู้สึกผมเก็บมาแบบว่าเป็นสิบสิบเหรียญเลยผมรู้สึกว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่รายละเอียดนี่ ทำได้ดีมากครับผมยกให้แบบ ติดอันดับของหลวงพ่อพัดในปีที่แล้วเลยในปี 2563 อะครับ เหรียญนี้โคตรสวย ผมว่าอนาคตเก็บไปอะ น่าจะ มีอนาคตอะครับเหรียญรุ่นนี้เพราะว่า รายละเอียดเนี่ยสวยทั้งหน้าทั้งหลังเลย ทำเหรียญออกมาได้ดีมากงานเรียบร้อยมากลงยาก็ลงยาสวยงามมาก อยากให้ท่านผู้ชมลองกลับไปย้อนดูคลิปเก่านะครับที่ผมทำเหรียญชนะมาร เหรียญเดียวอ่ะรุ่นเดียวอะครับ คุ้มมากเหรียญรุ่นนี้ เก็บเท่าไหร่ก็มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเพราะสวยทำละเอียด นี่นะครับ และนี่ก็เป็น5กล่องพัสดุนะครับที่ผมแกะให้รับชมกันวันนี้นะครับนี่ครับนี่ก็เป็นความใหญ่ของก็คือประมาณแขนนะครับแขนผมนะครับดูแขนผม ก็คือรูปบานใหญ่ๆบานหนึ่งเลยนะครับเนี่ย เป็น ผ้ายันปี59นะครับชื่อว่าผ้ายันเพิ่มทรัพย์นะครับ นี่นะครับชื่อผ้ายันเพิ่มทรัพย์ ซึ่งผ้ายัน รุ่นนี้ผมมีสีขาวแล้วผืนหนึ่งซื้อใส่กรอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันไหนผมจะทำรีวิวให้รับชมกันนะครับกับผ้ายันของรวยเพิ่มพูนนะครับของทั้งหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของผ้ายันนะครับและนี่นะครับ คือพัสดุ5กล่องนะครับที่ผมแกะให้ชมกันวันนี้นะครับก็จะมีรุ่น เมตตาหลวงพ่อเพิ่มนะครับ3เหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนี่นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเสมาสารพัดดีหลวงพ่ออุดมนะครับ นี่นะฮะ เหรียญนี้ก็จะเป็น ชนะมารนะครับของหลวงพ่อพัดนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ และนี่ก็จะเป็นผ้ายันหลวงพ่อเพิ่มนะครับรุ่นเพิ่มทรัพย์นะครับ รุ่นนี้ก็ หายากนะครับพอสมควรนะครับผ้ายันรุ่นเพิ่มทรัพย์ อันนี้ผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับช่วงนี้ที่ผมเก็บพระนะครับว่าผมเก็บอะไรบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ให้กันนะครับ อันนี้นะครับ เซตนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ เซตนี้เป็นเซต หลวงพ่อเพิ่มกับหลวงพ่อพูนนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นเสมา เพิ่มทรัพย์นะครับ ของหลวงพ่อเพิ่มนะครับเสมาเพิ่มทรัพย์จะมี1 2 3 4นะครับอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ และอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟนะครับส่วนอันนี้จะเป็น เสมา มังคลายุนะครับของหลวงพ่อพูนนะครับ ของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ ก็จะมี1 2 3นะครับเป็นเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ส่วนเหรียญเมตตานะครับที่ผม ได้แกะพัสดุมาวันนี้3เหรียญนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ผมเก็บมาทั้งหมดนะครับมี1 2 3 4 5 6นะครับ ก่อนหน้านี้ผมมี6เหรียญอยู่แล้วนะครับ เป็นเนื้อนวะ1นะครับที่เหลือจะเป็นเนื้อทองแดงหมดเลย เดี๋ยวผมให้ชมเนื้อนวะนะครับ ดูนะรายละเอียดเนี่ยสวยงามนะครับเหรียญ ของหลวงพ่อเพิ่มนะครับ โค้ดจะเป็นโค้ดตอกนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น หลวงพ่อพูนนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมนะครับของหลวงพ่อพูนนะครับชื่อรุ่นว่ามหาเศรษฐีนะครับ ชื่อรุ่นดีนะครับแล้วก็เหรียญสวยงามหน้าตาคมชัดสวยงามเลยนะฮะ ด้านหลังจะเขียนว่ามหาเศรษฐีนะครับ อันนี้ปี 2560 นะครับสร้างปี 2560แล้วจะเป็นเหรียญมหาลาภนะครับเหรียญมหาลาภ2เหรียญจะเป็นเนื้อสัตตะกับเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ1เหรียญ เหรียญนี้ผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็จะเป็นเหรียญเลื่อนนะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ของหลวงพ่อพูนนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นสามเหรียญนี้นะฮะจะเป็นเนื้อสัตตะ2แล้วก็เนื้อทองแดง1นะครับ แล้วก็เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ โชคดีนะครับ ของหลวงพ่อเพิ่มนะครับ เหรียญโชคดีนี่ถือว่าเป็น เหรียญต้นๆนะครับ ของสายหลวงพ่อเพิ่มนะครับ แต่ผมอ่ะเป็นคนชอบเหรียญเมตตามากนะครับ เหรียญเมตตาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผม มีเท่าไหร่นี่ผมก็เก็บหมดเลยนะฮะผมชอบ นี่จะเป็นเสมาแบบว่าปีลึกๆหน่อยนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นฉลองอายุ 80 ปีนะครับ ปี 2550 นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อเพิ่มนี่ชัดเจนนะฮะรุ่นนี้ ด้านหลังก็จะเป็น ที่ผมชอบนี่เพราะลุงข้างหลังนะครับ แล้วก็ ยันมงกุฎพระเจ้านะครับ สวยสวยดีนะฮะอยู่ในเหรียญเสมา เนี่ยเซตนี้ก็จะเป็นเซต หลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับ ที่ผมเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอา3เหรียญเนี้ยไปเลี่ยม มาใส่ในเซตนี้อีก ก็จะ จัดเรียงให้สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับ แล้ว ก็อันนี้จะเป็น เหรียญกับพวก ของ เหรียญกับล็อกเก็ตนะครับ ของหลวงพ่ออุดมนะครับ ซึ่ง ผม เช่ามาวันนี้นะครับ ที่แกะพัสดุนะครับ ก็เป็นเลี่ยมมาแล้ว เดี๋ยวผมก็เอามาใส่กับชุดนี้เลย นี่นะฮะ ผมก็จะมี อันนี้จะเป็นสายอยุธยานะครับ ที่ผมเก็บ รวมกับเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ แล้วก็สายหลวงพ่อรวยด้วย อันนี้ผมก็จะเก็บ เสมาสารพัดดีนะครับ ของหลวงพ่ออุดมนะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 เหรียญเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสำริด4นะครับ แล้วก็จะมีอัปปาก้า2แล้วก็จะมี นวะหน้ากากเงินนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ รุ่นนี้ผมก็ได้ทำคลิปให้รับชมไปแล้วนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปชมกันได้นะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้จะเป็น เหรียญ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวพันล้านนะครับ ของหลวงพ่อเลี้ยงนะครับ วัดจอมเกตนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สวยนะครับ น่าสนใจมาก คลิปผมก็ได้ทำไว้แล้วลองย้อนกลับไปดูได้ แล้วที่สำคัญนะครับ เหรียญรุ่นนี้ รายละเอียดเนี่ยลองดูนะครับ สวยมากสวยยันหน้าแพะเลยแพะโคตรสวย ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ลอง search หาดูนะครับ กลุ่ม เจ้าสัวพันล้านนะครับ ของวัดจอมเกตนะครับ พระอาจารย์เลี้ยงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมบอกได้เลย ถ้าใครจะมาเล่นสายอยุธยานะครับในยุคนี้นะครับในยุคปัจจุบันนะครับ ต้องรู้จักนะครับพระอาจารย์เลี้ยง คือพระอาจารย์เลี้ยงนี่ก็เริ่มมีชื่อเสียงนะครับในกรุงเทพในอะไรอย่างนี้ก็เริ่มมีคนรู้จักแล้วแล้วก็ยิ่งต่างชาตินะครับยิ่งมีคนรู้จักนะฮะ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ นี่นะแล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตรุ่นชนะจนนะครับซึ่งปลุกเสกไป เมื่อไม่นานนี้นะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว แล้วก็มีพระอาจารย์เลี้ยงนะครับร่วมปลุกเสกด้วย นี่ครับ จะมีโค้ดนะครับ ล็อกเก็ตเนี่ยจะสร้างแค่200สีละ200ผมไม่แน่ใจว่าเห็น โค้ดหรือเปล่านะฮะ โค้ดด้านสีด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับโค้ด77นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ส่วนด้านขวามือท่านผู้ชมเป็น175 157นะครับ สวยงามนะครับเป็นล็อก จะเรียกว่าล็อกเก็ตหรือเรียกว่าลูกอัดกระจกดีกว่านะฮะ คืออัดกระจกมาแล้วแล้วก็ เอาไปเลี่ยมได้เลยนะครับของคอได้เลย จะมีจีวรมาด้วยนะฮะ จีวรของหลวงพ่ออุดมเลยนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นเซตของ หลวงพ่ออุดมนะครับกับพระอาจารย์เลี้ยงนะครับ หลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงครามพระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกตนะครับ อันนี้ก็ลองให้ท่านผู้ชมไปศึกษากันดูนะครับสำหรับผมนี่เป็นคนอยุธยานะครับผมก็เลยเก็บสายนี้เป็นหลักนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับในการนำเสนอนี้นะครับหรืออาจจะพูด ที่ทำให้ท่านผู้ชมไม่เข้าใจก็คอมเมนต์กัน ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคอมเมนต์ถามคอมเมนต์คุยคอมเมนต์ทักทายกันได้เลยนะครับก่อนอื่นก็ขอฝาก ผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับกด Subscribe ให้กับช่อง Bank Pahin นี้ไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ